สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตำถั่วฝักยาวกันนะคะ ขั้นแรกตำพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ จากนั้นเราก็หั่นถั่วฝักยาวลงไปนะคะ ฝานมะเขือเทศลงไป มะเขือเทศจะช่วยทำให้รสชาติส้มตำของเรากลมกล่อมขึ้นนะคะ จากนั้นก็ตำถั่วให้แตกนะคะ เมื่อถั่วแตกแล้วเราก็จะมาปรุงรสชาติกันนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยมะนาว น้ำปลาร้า น้ำตาล ผงชูรสนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็ชิมรสชาติได้นะคะ